คุณโอรานคะ คุณโอรานมาแล้ว ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณโอรานคะ
ครับ
มีความคิดยังไงเกี่ยวกับคำพิพากษาคะ ท่านว่ามันแฟร์ไหมคะ
เอ่อ คือเราก็แค่รักษาสิทธิ์ของบริษัทโดยที่ไม่มีเจตนาร้ายกับใครนะครับ เมื่อศาลตัดสินว่าเราผิด เราก็น้อมรับครับ เอ่อยังไงก็แล้วแต่ทางโอรานกรุ๊ปก็ยืนยันที่จะทำให้ตุลาคาม พัฒนาต่อไป
อย่าโกรธกันเลยนะครับ ผมก็แค่ทำหน้าที่พลเมืองดี ไอตัวผมเองเนี่ย พอเห็นอะไรที่มันผิด ก็มักจะทนไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่า ไว้เราเจอกันใหม่ คดีหน้าแล้วกันนะครับคุณโอราน
สักวันหนึ่งนักร้องเรียนหิวแสงอย่างคุณคงรู้สึก
เฮ้ย พวกคุณได้ยินกันชัดใช่ไหม เขาขู่อาฆาตผมต่อหน้าพวกคุณเลยนะเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมจะถือซะว่ามันเป็นการบันดาลโทสะเพราะว่าคุณแพ้คดีแล้วกัน แต่ถ้าครั้งหน้า คุณยังขู่ผมอีก ผมจะทั้งร้อง ทั้งฟ้องให้ยับเลย